สวัสดีค่ะ พ้อกันนะจ้ากับน้องเคท อยู่บ้านนี้คือเก่าจ้ามื้อนี้ก็คลิปที่สามแล้ว นอน อั่น นอนอยู่จ้า บัดทีนี้ อั่น อาอูว่ามีของมาส่งว่าซั้น นอน นอนก็แม่นหลับหั้นล่ะ หลับไปแล้วตื่นหนึ่ง บัดทีนี้อาอูละว่า มา อั่น มีของมาส่งว่าซั้นก็เลยมาถ่ายคลิปจ้า อาอูว่าของขวัญวันเกิดจากอาแพรว เพิ่นได้ เขาเอิ้นโต๊ะอิหยังวะหินอ่อน เพิ่นก็กำลังขนไอ้ลงรถให้จ้า นอนเกือบแม่นหลับ อาอูย่างเข้ามาเอิ้นพอดี อาอูว่ามาถ่ายคลิปแหน่ว่าซั้น พอนี้ก็นอนจนสิหลับ อั่น อาแพรวเพิ่นได้ไม้หินอ่อนให้แล้วจ้า ไม้หินอ่อนให้ตั้งหน้าบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาหม้องตั้งดีดีก่อนจ้า ตอนนี้ก็เอาตั้งนี่ซะก่อน เพราะว่าอยู่นี่คัน คันตั้งหม้องนี้เลยมันสิบ่ได้นั่ง เพราะว่ามันแดดเบิดมื้อ มันอยู่หน้าบ้าน มันแดดเบิดมื้อเลย บัดทีนี้ก็เลยว่าจะหาหม้องตั้งใหม่ซะก่อนจ้า หาหม้องตั้งใหม่ให้เพิ่นเอาลงซะก่อน เพราะว่าแถวแถวหน้าบ้านนี่คืออันนี้เบิดเลย คือแดดเบิดมื้อเลยจ้า บ่มีหม้องร่ม อ้าว <laughs> มัน ไปขี่รถ เฮ้ยมันขี่รถ อั่น รถไฟฟ้าจ้า มันเป็น อั่น ออกมาใหม่บ่รู้ว่าของอ้ายเจิดหรือของเอื้อยเอฟ เดี๋ยวท่าเพิ่นขนของลงให้จ้า เป็นของขวัญวันเกิดจากอาแพรว อาแพรวบอกไอ้ มื้อคืนนี้ชวนอาแพรวอยู่จ้า อาแพรวบอกว่าไอ้ เดี๋ยวกลับจากไปงานก่อนก็สิกลับมาอยู่จ้า สิมาวันเกิดอยู่ แต่ว่าตอนนี้อาแพรวว่าอยู่ขอนแก่น น่าจะประ ประมาณดึกดึกก็น่าจะมาฮอดจ้า ค่ำค่ำจักหน่อยน่าจะมาฮอด เพราะว่าอาแพรวบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาอยู่จ้า อาแพรวว่าตอนนี้อยู่ขอนแก่นเดี๋ยวจะกลับมาวันเกิดอยู่ว่าซั้น มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดอ้ายต้อมนำคือกันจ้า มี มีอิหยังวะ มีพ่อหนิง มีอ้ายต้อม แล้วก็หนูจ้ะ เกิด เกิดวันที่เดียวกัน เดือนเดียวกัน แต่ว่าคนละ พ.ศ.
นั่นแหละ นี่ เอาของไปไหน
ลงมาได้ ตามมาดิที่ก็ลง
มันตามขอบแล้วเนี่ย
ขอบนี่มีขอบกลางนี่
กำลังตั้งอันให้จ้า ที่นี่ก็แดดเบิดมื้อเลยอยากหาหม้องตั้งใหม่ เพราะว่ายามอั่น อันนี้มันนั่งบ่ได้เลย เดี๋ยวไปหาหม้องตั้งใหม่ อาจจะหาร่มข้างเรือนจ้า เมื่อกี้อ้ายเจเอาบอลลูนเอื้อยเอฟก็ไปซื้อแนวกินเราตามมาจ้า อาจารย์รถไฟนี่ รถอาจารย์เลือกเดี๋ยว
รถอานี่ละ
รถ ป้าเขียวฉลองมันได้ยูทูบหลาย
ตายน้องเคสอยากได้ซะเนาะบานเนี่ย
ได้เพจหลาย
สองพันละได้หนู
หนู หนูมาซื้อดอกหนูถ่ายขี้น้ำดีกว่า
เงิน
เพราะว่าอาจารย์แล้วพอขี้มันไหนดอก
นั่น
หนูก็สิลอย
ร้อยหลอด ตัวเดียวกัน
ให้ยังกินแล้วจ้ามาแรงนี่
อ้าวทำอาหารจ้า
สวัสดีค่ะ
ให้ยังกินแล้วจ้า
อันเฮ็ดอีหยังเกาะ
นะ
ลืม
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวโอ้หลงเฮ็ดบาร์บีคิว
กำลังสิสวัสดี ปานนั้นว่าสิบ่เฮ็ด
สวัสดีค่ะกำลังสิสวัสดีกล่องมัน บาร์บีคิวแล้วกับหมูปลาหนึ่งมะนาว
เห็น เห็นแต่เอฟอันขี่รถดีมีมากค่ะเนี่ย
เฮ็ดหยังไม่ก่อน
เออ
ไอ้เสียวหยังไม่ก่อน
ปลาหมึกหนึ่งมะนาว
สีกับมีไฟ
เฮ็ดปลาหมึกหนึ่งมะนาวของไงเนี่ย
น้องเพชร ป้าเอาไฟหลอดแบบธรรมดาได้ให้
แบบตั้งไหน
แบบหลอดเงี้ยวๆคืออยู่หน้าบ้านนี่หลอด
บอลลูนซื้อหรอบ่
สิซื้ออยู่นี่
หนูจะหลอดกลม
ไม่มันพังเร็ว
แต่ยา
ปวดหัว
บ่เพิ่นเพิ่นอยากได้แบบอัน ซื้อหมัดโกโก้อย่างนี้ดีกว่า แจ้งดี
บ่บ่ไออันหลอดน้อยๆนะโอ้ทอปูมือนี่
นั่น
ตะวันเงา
เอ้ยรู้สึกจังสันที่เก่าอันบ่
มันเป็นสมัยใหม่อยู่
จังไหนอ่ะ
เหลี่ยมๆกลมๆมันบ่
หนูมักอันเป็นวงกลมเป็นเหลี่ยมจังซี่
ว่า
บ่
ซาลาเปานั่นน่ะ
มันเท่แล้ว
หนูมักอันเป็นหลอดคือยังอยู่หนาเฮียมันบ่งาม
บ่งามก็สร้างแต่ว่าประโยชน์การใช้งานน่ะมันดีกว่า
เออเดี๋ยวเขาเทไปแล้วกลับคืนพ่อเลย
แต่ยามัน
หนูก็เอาหลายๆหลอดตัวที่ หลอดสี่เนาะหลอดน้อย
มันเปลี่ยนแล้วมันยากมันจานเปลี่ยน
บ่เป็นหยังหนูเปลี่ยนอยู่
ไว้ไหน
เอามาสั่งเงินนั่น
ไป
โอเค
มันอยู่ไสล่ะบัด
โอ้ยเงินเนี่ยน้ำย่ายไหม
แล้วบาทตะรุ่น
ที่แบบน้ำย่าย
ก็สิเอาทางไหนสิพาได้เดี๋ยวสองหลอด
สองหลอด
ไว้ซีอย่างนี้กันหลอดสมุน
มันหลอดทำมันสี่หลอดละสองร้อยห้าสิบบาท
นั่งหรอบ่ซีหนึ่ง เออ
บ่เป็นหยัง
โอ้บ่เป็นหยังว่าสั่น
เอาตังมา
เงิน เฮ้ยรับตังมา
โอเคจ้ะเพิ่นติดตั้งให้เรียบร้อยเพิ่นเอามาส่งฮอดเรือนเลย เพิ่นได้มาส่งฮอดเรือน
นี่ครับเนี่ย ใช่เลย โอ้นั่งอยู่ครับ ข้างในไหม
นี่จ้าติดตั้งเรียบร้อยบ่แม่นติดตั้งดอกเพิ่นเอาอันมาประกอบให้ เป็นไม้หินอ่อน ไว้นั่งเล่นในกลางวันจ้า นี่ ของขวัญวันเกิดจากอาแพรวจ้า โอ้ร้อน ยามมาข้างนอกก็ร้อนว่าซั้นแต่ว่ามื้อเช้านี้หนาว เป็นไม้หินอ่อน เพิ่นก็มาส่งทางนี้ก็บ่รู้อีโหน่อีเหน่หยังจ้า เอาอูได้ไปเอิ้นเอาบ่รู้ว่าอั่นเพิ่นมาส่งอาแพรวก็บ่ได้บอกไว้ นี่ ไปถ้านั่งกินข้าวพอดีจ้ะไปกินข้าวนั่งเล่นยามกลางวัน แต่ว่าต้องไปหาร่มตั้งก่อน โอเคจ้ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปอาทายของขวัญที่อาแพรวซื้อให้จ้าวันเกิดนี่ ต่อมาหินอ่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องหาหม้องวางใหม่เพราะว่าหม้องนี้มันแดด แดดแบบแดดเบิดมื้อเลย ไม่ใส่บัดนี้
เอาอ่ะน้องไปไม่เห็นเพจอาบุ
โอ้
เพจเราพาหรอ
อ๋อ พอน้องผมมันก็เฮ็ดให้กินแต่กำลังเตรียมแนวกินกินแลง มื้อนี้บอลลูนเอื้อยเอฟแล้วก็อาเจียวไปซื้อแนวกินให้จ้า อาแพรวโอ้อาแพรวซั่นอันอาอูก็เอาของขวัญมาส่ง อาแพรวก็สั่งไอ้เพิ่นเอาอันนี้มาส่งจ้าก็เป็นของขวัญวันเกิดว่าซั่นอาอูว่า
เออถูก
ทางนี้ก็ นอนอยู่ในเรือนบ่รู้เรื่องหยัง
ถูก
เห็นแต่เขาเจ้าเอาของมาส่ง
โอ้
มันคือร้อนแท้นะ ร้อนอีหลีเหรอ
เกือบเสีย
เจ้าของใส่ปานใดก็ได้ โอ้แบบแดดอีหลีเนาะแต่ว่ามื้อเช้านี้แบบหมอกแบบอันนี้โลด
นั่ง
เอาสิเฮ็ดนี่บ่
บอเบียพี่
โอ้ย จ้าอย่างคลิปนี้ก็ขอบคุณอาแพรวนำเด้อจ้าสำหรับของขวัญวันเกิด โอ้ยเหลี่ยมตาอาแพรก็ว่าจะมาอยู่แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมาฮอดจักโมงจ้าเพราะว่าตอนนี้อาแพรเพิ่นไปเฮ็ดธุระอยู่หรือว่าไปงานนี่แหละ ก็เลยบ่ทันได้มาจ้าอาแพรบอกว่าเดี๋ยวจะมาอยู่มื้อแลง ก็ต้อง ท่าเบิ่งจ้าว่าอาแพรจะมาฮอดจักโมง ก็ขอบคุณของขวัญจากอาแพรนำเด้อจ้าเดี๋ยว จะแบบว่าเดี๋ยวจะถ่ายอีกเทื่อหนึ่งเป็นของขวัญวันเกิดทั้งหมดเลย อีกคลิปหนึ่งหลังจากวันเกิดแล้วจ้าน่าจะเป็นมื้ออื่นจะถ่ายของขวัญทุกชิ้นเลย เพราะว่าอยู่ในห้องนี้ก็ของขวัญหลายอยู่จ้ะอยู่ในเรือนก็หลายเต็มสะเต็มเรือนอยู่ <laughs> บ่ทันได้เมี้ยน เทิงของขายเทิงของอั่นของวันเกิดเทิงเค้กเต็มเรือนอยู่ จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าก็ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อจ้า เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ